นี่คือผู้พันชูชัย จะแอคทำไมล่ะครับผู้พัน นั่งได้แล้ว ทุกคนคงเข้าใจนะ หากใครจับไม้สั้นได้ จะต้องอุ้มระเบิดวิ่งเข้าไป จับ ยาว <laughs> หลุดไปหนึ่งจับ ยาว นั่นแน่ ทีนี้ก็เหลือเราสองคนแล้วผู้พันไม่ต้องกลัวครับทำไมหน้าซีดอย่างนั้นเราอย่าลืมสิ เราเป็นคนไทยอ่ะ มันต้องไฟ
ไม่ต้องจับหรอก ผู้กองมีครอบครัวรออยู่ ผมขออาสาเอง
เสียงเป็นอะไร นั่นปอดหรือแหบ พูดแบบเนี้ยบุรพาไม่ปลื้มเลยนะครับ
ยอมให้ผมไปเถอะ
จับ สั้น
ยาว
แล้วทำไมยอมอ่ะ
กูไม่ได้ยอม กูเป็นลม
ชีวิตมีปัญหาปะล่ะ
มีสิวะมึงมีปัญหากับกูแน่ๆเป็นอย่างเนี้ยกูรับไม่ได้ ออกจากบ้านกูไปเลย นับวันจะแปลกขึ้นทุกที
แปลกตรงไหน
ทุกต้อง
มันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะพ่อ ทุกวันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ กระเทยก็จะเป็นผู้นำแฟชั่น
แปลกตรงกระเทยนี่แหละ
ทำไมอ่ะพ่อ หนูเป็นกระเทยแล้วทำไม นานาไม่ผิด
มึงเรียกแทนตัวว่ายังไงนะ
นานาไง
กูตั้งชื่อให้นาวาแอบไปเปลี่ยนเป็นนานา ลูกเหี้ย
เกิดอะไรขึ้นนะพ่อ
มึงดูน้องมึงนะ ใครสั่งใครสอนให้เป็นอย่างเนี้ยบุรพารับไม่ได้
มันอยู่เราเนี่ยที่เกิดขึ้นตัวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นาวาพี่ขอเหอะ
ขออะไร ไม่ให้ ทำไมอ่ะหนูเป็นกระเทยมันหนักกว่าพ่อใครพี่
หัวพ่อมึงไง
พ่อพ่อใจเย็นๆนะพ่ออยากให้น้องมันทำยังไงพ่อบอกมาเลย
นี่
นี่อะไร
ขอสามข้อหนึ่งหนึ่ง
ขอดักเด้อ โอ๊ย
ห้ามเอาอีกระเทยหน้าขมมาบ้านอีก เห็นแล้วขมคอ
อุ๊ย ยังไม่ได้แนะนำตัวกับป๊าเลยค่ะ หนูชื่อซาบิน่าค่ะ
นี่ถ้าตบกระเทยเด็กเนี่ยมันจะผิดวินัยทหารไหม
พอแล้วพ่อ
ยังไม่พอ สอง จะแต่งอย่างนี้กูเห็นอีก
ไม่ชอบใช่ไหม นี่ไง พอใจยัง
มึงแอบไปทำนมมาละ
แล้วซาบิน่าต้องถอดด้วยไหมคะ
ไม่ต้องแค่นี้กูก็จะอ้วกอยู่แล้ว
พ่อก็ว่าจะหนูว่าเรื่องการแต่งตัว แล้วดูพ่อแต่งตัวสิ
ทำไม
พ่อก็เสียทหารมาตั้งนานแล้วนะ เดินไปไหนมาไหนยังแต่งตัวเต็มยศอย่างเงี้ย เดินจักแร้แฉะทั้งวันอีกนิดเดียวเนี่ยบ้าแล้วนะพ่อ ไม่นิดอ่ะ
อืม
ผู้กองครับ ยังค้างอยู่อีกข้อ
ข้อสาม อย่าทำอย่างนี้
นี่ตัวกับนานานะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรล่ะ
พ่อ
อยู่แน่ นับไปด้วยเอง
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนานาจะมาสอนวิธีการแต่งหน้าให้หวานนะคะอันดับแรกเลย สีปากค่ะ สีแดงจะตอบโจทย์ของการดึงดูดได้ค่ะ <laughs> ต่อไป เราจะเพิ่มความหวานบนใบหน้า โดยใช้เปลือกตาสีชมพูเท่านั้นที่คุณต้องเลือกค่ะ ป้าย ป้าย แล้วก็ป้ายค่ะแต่ถ้าคุณจะต้องใกล้ชิดกับชายหนุ่มของคุณระยะประชันชิดตรงนี้เลยค่ะไซรัป หรือน้ำเชื่อมนั่นเองวิธีการเดียวกันค่ะ ใช้นิ้วจุ่มไป ป้ายทับลงไปบนเปลือกตา ป้าย เผื่อว่าชายหนุ่มของคุณอยากจะชิมขึ้นมา ความหวานบนเปลือกตาจะได้ติดตรึงไปถึงปลายลิ้นเขาไงคะ สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันจันทร์ครูนานาจะมาสอนเล่นอูคูเลเล่ค่ะ วันพุธ ครูนานาจะมาสอนเต้น robot และวันศุกร์ครูนานาจะมาสอนวิธีการแกะหอยแครงโดยไม่ให้เจ็บมือสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ชายชาติทหารอย่างกู ต้องมีลูกชายสอนแกะหอยแครง
ทำไมอ่ะพ่อ กระเทย ยูทูบ มันผิดตรงไหน
ผิดทั้งเธอผิดทั้งทุก
พ่อไม่มีอาร์ตในหัวใจ
กูไม่มีทั้งอาร์ตกูไม่มีทั้งหัวใจ หัวใจกูอ่ะ มันตายไปนานแล้ว
โอ้ยโยนเข้าดราม่าละ น้ำตามาไหม ยังไม่มาเว้ย
ถ้าแม่พวกมึงยังอยู่นะ บ้านเนี้ยคงไม่เป็นอย่างนี้หรอก
นี่เลยต้องคำนี้ ผมว่าพวกเราแยกย้ายกันก่อนไหมครับ